ปล่อยงัวลงไปเลี้ยงก่อนพี่น้อง มื้อนี้จนสวยพี่น้องเอ้ย ยายไปแล่นงานหัวตะมา ไปตั้งแต่ 6 โมงพี่น้อง ไปแล่นงานกลับมาบ้าน เดี๋ยวนี้ก็ 3 โมงกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง ให้มาปล่อยงัวออกมาหม่องเช่าเลี้ยงนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง กินลูกกิน เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาให้ใหม่ พี่น้อง ยายมีเรื่องหนึ่งสิมาให้พี่น้องเบิ่งนำยาย เอาย่างไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง พี่น้อง ไอ้ยายเช่าที่หม่องนี้แต่ปีกายนี่พี่น้อง ปีกายนี่ก็เช่า เขาเจ้าล่ะเป็นคนถามให้ยายเช่าว่าเจ้าเช่าบ่ที่เขาเจ้าเฮ็ดข้าวใส่แล้วมันบ่ได้ข้าว เขาเจ้าก็เลยปล่อยถิ่มไว้ เขาเจ้าเห็นยายอยู่ติดกับเขาเจ้าล่ะ นายายเถียงยายก็อยู่ข้างกันนี่ล่ะพี่น้อง เขาเจ้าเลยถามให้ยายเช่า เช่าเลี้ยงงัว พอดียายเอางัวมาเพิ่มเนาะ ปีกายเนาะ งัวหลานเนาะ ก็เลยเช่า ถามราคากันว่า 1,500 ยายก็เลยเช่าเลยปีกายนี่ บัดนี้ปีนี้เป็นปีที่สอง เจ้าของที่เพิ่นน่ะว่า ยายข้อยขอขึ้นอีก 500 เป็น 2,000 ว่าซั่น ยายก็ เออ 2,000 ยายก็เช่า เพราะว่ายายบ่มีหม่องเลี้ยง ปีนี้ยาย นายายนั่นมีอยู่ 4 ไร่ ยายก็เลยหว่านข้าวเบิด 4 ไร่ ยายก็เลยเช่าหม่องนี้ล่ะเลี้ยง บัดทีนี้ช่วงหว่างเคิ่งเดือนหว่างหั้น ยายก็ขายงัวหลานออกไป 10 โต ที่ว่าขายขาดทุนน่ะ ยายก็มาเลี้ยงอยู่นี่ตลอดนั่นล่ะ พอขายออกไปแล้วบัดนี้พี่น้อง เมื่อวานนี่เกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบบ่คาดฝันเนาะ เจ้าของที่ที่ดูแลพื้นที่หม่องนี้นะ ยายก็ปล่อยงัวไว้ ยายก็อ้อมรั้วไฟไว้พี่น้อง อ้อมไว้สองชั้นเลยพี่น้อง ย้านงัวยายออกไปกินข้าวเขาเจ้า กินมันเขาเจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ลวด ยายอ้อมสองชั้นเนาะ ย้านงัวมันออกนี่ปล่อยไฟไว้ ข้างนี้ก็เป็นข้าวเขาเจ้าพี่น้อง ข้างพู้นก็เป็นป่ามันเขาเจ้า 10 ไร่ ยายก็ป้องกันไว้ เมื่อวานยายไปแล่นงานกลับมาพี่น้อง ช่วงบ่าย 3 นี่ล่ะ เห็นเขาเจ้ามาปั๊มต้นไม้ เห็นรถส้มมาปั๊มต้นไม้พี่น้องนี่ ปั๊มบึ้มบั้มบึ้มบั้มลงนี่บ่แม่นน้อยๆ พี่น้อง เป็น 20 ต้นพุ้นล่ะ ยายก็เลยมาถามว่า เอา เจ้าปั๊มต้นไม้หยัง เจ้าเข้าทางใด ไฟข่อยซอดงัวไว้ เจ้าก็เลยว่าปลดทางประตูงัวหมู่เจ้าละเข้ามา บัดนี้มาปั๊มแบบใดเฮ็ดจั่งใด ยายเลยถาม เจ้าของที่เพิ่นให้มาปั๊ม เพิ่นสิ ข่อยสิปลูกมัน ข่อยสิปลูกบักโมว่าซั่น เพิ่นสิให้ข่อยปลูกบักโมว่าซั่น เบิ่งเขาเจ้าปั๊มแล้วเขาเจ้าก็เอารถเกรด เกรดคู มันเป็นคูคันไถนาเนี่ย ที่เขาเจ้าใส่ข้าว เขาเจ้าก็เกรดออกนี่ เขาเจ้าคือเขาเจ้าสิปรับพื้นที่ เขาเจ้าปั๊มต้นไม้ลงเบิดแล้ว เขาเจ้าก็สิปรับพื้นที่ เขาเจ้าสิปลูกบักโม พี่น้อง ยายบ่เข้าใจ แต่ว่ายายบ่ได้เว้ากับพวกนี้ดอก เพราะว่าเขาพวกนี้เป็นคนอื่น เป็นคนที่สิมาปลูกบักโม บ่แม่นเจ้าของที่ ยายก็เลยไปถามเจ้าของที่ เจ้าของที่จริงๆ เนี่ยบ่แม่นซุมที่ดูแล คนที่สิให้เขาเจ้ามาปลูกบักโมนี่เป็นคนแค่ดูแล เจ้าของจริงๆ เนี่ยเป็นอ้ายเมีย คนที่มีสิทธิ์มาให้ยายเช่าที่นี่เป็นแค่น้องเขย น้องสาวกับน้องเขยเจ้าของที่ที่ยายเช่าที่นี่ บัดนี้ยายก็เลยเข้าไปถาม เอา คือเฮ็ดจั่งซี้เนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ ยายเป็นคนเช่าที่ เงินยายก็จ่ายไปแล้ว อยู่ๆ เจ้าน่ะสิมาให้คนมาปลูกบักโมใส่นี่ มาล้มต้นไม้ระเนระนาดอยู่นี่ มาล้มต้นไม้เอเล่ไว้นี่พี่น้อง โดยที่บ่เว้ายาย ยายเป็นคนเช่าที่ ยายมีสิทธิ์เด้ เพราะว่าเงินยายจ่ายไปแล้ว เช่าเป็นปีน้อง เช่าที่เป็นปีเว้ากันนะ บัดทีนี้อยู่ๆ น่ะสิให้คนอื่นมาปลูกบักโมใส่ มาล้มต้นไม้ระเนระนาด แล้วก็สิมาไถตากดินว่าซั่นพี่น้อง สิปลูกบักโม เอา ยายงงเลย ยายบ่เข้าใจเลย เอา คือเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้ ยายเป็นคนเช่าแล้ว ขาดโตแล้ว เช่าเป็นปี บ่ได้เช่าเป็นเดือน เงินก็จ่ายไปแล้ว ปีหนึ่งก็ต้องพุ้นเด้ เป็นปีคือสิ้นปีพุ้นเด้กำหนด แล้วเขาเจ้าคือสิมาเปลี่ยนแปลงอยู่ๆ ก็สิมาให้คนอื่นมาเฮ็ดบักโมใส่ งัวยายก็อยู่ในนี่เนาะ เขาเจ้ามาปั๊มต้นไม้บึมบัมบึมบัมสิ งัวยายมันก็ตื่นแล้วบัดนี้ เอ้า อยู่ๆ มาเฮ็ดจั่งซี้ ยายบ่เข้าใจ ยายก็เลยเข้าไปคุยกับผู้ให้ยายเช่านี่ล่ะ อยู่ในบ้าน อยู่ในหมู่บ้าน ยายอยู่นาเนาะ ขี่รถเข้าไปคุยกับคนคนนั้น เขาเป็นอิหยังก็ล่ะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ยายก็เลยเข้าไป ก็บ่พ้อเพิ่น พ้อแต่เมีย เมียก็ว่าบ่ฮู้บ่ซี้นำผัว บ่ฮู้จักนำเพิ่น เพิ่นเฮ็ดจั่งใดข้อยก็บ่ฮู้ว่าซั่น ยายก็เลยออกมา มาลัดเอางัวยายเมียเข้าคอก พอดีผู้ช่วยน่ะมา มาละยายก็เลยมาถามคุยกันเอาคือเฮ็ดจั่งซี้ ข้อยเช่าแล้ว หมู่เจ้าคือเฮ็ดจั่งซี้ บาดเพิ่นเลยว่า เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ยากดอกยาย เจ้าน่ะก็เอาไปงัวไปเลี้ยงหม่องใหม่ ไปเลี้ยงอันนำนาอันเขาเจ้าอีกท่งหนึ่งประมาณ 3 ไร่ล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าอันผู้สั่งการนี่ ผู้ช่วยนี่บอกว่าให้ข้อยไปเลี้ยง ยายไปเลี้ยงงัวกับเขาเจ้า งัวเจ้าอื่นมาเลี้ยงอยู่หั่น 10 โต โดยที่บ่ได้เช่า โดยที่ผู้ช่วยนี่บ่ให้เขาเช่า ให้เขาเลี้ยงฟรี มาไล่ที่ยายหม่องนี้ สิให้ยายไปเลี้ยงงัวอัน 3 ไร่นำงัวเขาเจ้าอีก 10 โต สิให้ยายไปเบียดเลี้ยงนำเขาเจ้า ยายเลยว่ายายบ่ไป ยายบ่ไปก็สิให้ยายไล่ไปเลี้ยงพุ้น ยายเช่านี่ ยายก็ต้องเลี้ยงนี่ อยู่ๆ ก็สิมาขับไล่ยายให้ไปเลี้ยงพุ้น พี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดถืกอยู่บ่ เอา แล้วกระโดดโลดเต้น มันเห็นต้นไม้ล้มหลาย มันก็งงอยู่เดะนี่ พี่น้องเอ้ย ยายบ่ไป ยายว่ายายเช่านี่ ยายก็ต้องเลี้ยงนี่ ยายยังมีสิทธิ์อยู่ เจ้าเฮ็ดจั่งซี้ คือบ่ปรึกษายาย คือบ่เว้ายายก่อนว่า เออ ยาย ข้อยอยากปลูกมัน ข้อยอยากปลูกบักแตง เฮ็ดจั่งใด หื้อเฮามาคุยกันดู เจ้าเช่าข้อยแล้ว ยังบ่ทันสิ้นสุดการเช่านี่ เอามาลองคุยกันเบิ่ง เจ้าสิไปเลี้ยงหม่องใหม่บ่ ข้อยจะให้เจ้าไปเลี้ยงหม่องใหม่ มาคุยกันต้องมาปรึกษาข้อยก่อนแหมพี่น้อง ต้องมาปรึกษา อยู่ๆ มาเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง แล้วพอยายเว้ากับเขา เขาก็หาว่ายายเรื่องมาก เขาหาว่ายายนี่ยาก เจ้าคือยากแท้ มันบ่แม่นเรื่องยากเลยว่าซั่น มันบ่แม่นเรื่องยากจั่งใดพี่น้อง คนที่เขาเจ้ามาล้มต้นไม้นี่ เขาเจ้าสิปลูกบักอื่น บักโม่ใส่นี่ เขาเจ้าล้มต้นไม้แล้ว เขาเจ้าจัดการต้นไม้ออกแล้ว ต้นไม้บ่แม่นน้อยๆ เขาสิล้มเบิดนี่ แม่นเบิดเลยนี่ ต้นไม้นี่แม่นเบิดเลยนี่ อย่าต้นใหญ่ๆ นี่ ดิน 10 ไร่นี่ เขาเจ้าล้มต้นไม้ลงแล้วแม่นบ่ เขาเจ้าก็สิไถตากดิน เพราะว่าช่วงนี้ดินมันไถง่าย คือเขาเจ้าสิเฮ็ดปุ๊บปั๊บเลยนะพี่น้อง แล้วยายยังเป็นคนเช่าอยู่นี่ งัวยายก็ต้องเอามาไว้นี่ อ้อมงัว อ้อมรั้วไว้นี่ กลางเว็นยายก็ไปหาแล่นงานทำงานหาเงิน อาศัยจุดนี้ปล่อยงัวไว้ แม่นบ่ แล้วเขาเจ้ามาเฮ็ดจั่งซี้ แล้วงัวยายสิอยู่จั่งใดพี่น้อง สิให้ยายเอาไปเลี้ยงหม่องแคบๆ นำอันงัวเขาเจ้าอีก 10 โตพุ้น ยายก็บ่ไปแล้ว บ่แม่นใกล้ๆ พุ้น ฟากท่งไฮ่ท่งนา ฟากป่ามัน ฟากป่ามันไปพุ้น ฟากป่ายางลงไปพุ้นพี่น้อง นาเขาเจ้าบัดนี้มีงัวอีกเจ้าหนึ่งเลี้ยงอยู่หั่น 10 โต มีแต่งัวใหญ่ๆ แล้วงัวมันสิถืกกันบ่ เอาไปปล่อยใส่กันเนาะ งัว 10 โตเลี้ยงอยู่หั่น เขาก็บ่ได้เช่า เจ้านี่น่ะ เจ้านี่น่ะให้เขาเลี้ยงฟรี บัดยายเช่าแล้ว 1,500 นี่มาไล่ที่ยายจั่งซี้ เอาพี่น้องเอา เฮ็ดจั่งใด สิให้ยายเฮ็ดจั่งใด บัดยายเว้าปัญหาว่ายายนี่เรื่องมาก ยายนี่เป็นคนยุ่งยาก เป็นคนยากว่าซั่น มันก็ยากอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ๆ มาปุ๊บปั๊บเฮ็ดจั่งซี้แล้วยายสิจูงงัวยายไปเลี้ยงไส มาเว้าง่ายๆ สิให้ยายไปเลี้ยงนำหมู่ งัว 10 ตัวอันที่น้อยๆ อยู่หั่น ยายก็บ่ไปแล้วเนาะพี่น้อง ยายเซาแล้วแหม โอ้ย มื้อวานก็ใส่กันแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นอันผู้ช่วย ผู้ช่วยก็ช่วยตัว ช่วยแบบนี้พี่น้อง เว้าแล้วใช้อำนาจกับเฮาว่าเฮาอั่นเรื่องมาก เฮามีปัญหา ยายบ่เคยมีปัญหากับไผ ยายอยู่แต่ยายอยู่ไฮ่อยู่นานี่พี่น้อง แต่เขาเจ้าล่ะ คนอื่นน่ะมาสร้างปัญหาให้ยายน่ะ เซาแล้วก็คือเซานี่แหม ว่าสัญญาเซา เอาอย่างสิหลายเนี่ย ให้เขาดอน ให้เขามันได้เกี่ยวซะก่อน เขาเกี่ยวออก เฮายังมีหม่องเอางัวเฮาไปเลี้ยง ไปล่ามอยู่นาเฮาแม่นบ่ล่ะ อันนี้อยู่ๆ น่ะมาเฮ็ดจั่งซี้กลางคันน่ะพี่น้องเอ้ย เอาแต่ความคิดเจ้าของเป็นใหญ่ ต้อง เฮามีสิทธิ์ เฮาเซาแล้วต้องคุยต้องถามเฮาก่อนแหมเนาะพี่น้อง ต้องถามเฮาแหน่ คุยกันก่อน สิตกลงกันได้บ่ เพิ่นสิคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆ สิคิดว่าเป็นดินของญาติเพิ่น เพิ่นสิให้คนอื่นมาเซามาเฮ็ดหยังก็ได้ งัวเฮาเด้ มื้อวานมาล้มต้นไม้ตึมตำตึมตำนี่ งัวยายก็ตื่น บัดนี้นี่ ลวดไฟยาย ยายก็ปล่อยไฟ บัดเวลาเขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าบ่ได้คำนึงว่าลวดไฟเฮาสิขาดสิเพเด้ บัดต้นไม้มันสิล้มไปทับไปหยังแม่นบ่ เฮานี่เสียหาย เดี๋ยวงัวเฮาก็ออกได้ไปกินมันเขาเจ้าเสียอีกสองต่อ พี่น้องเอ้ย คิดเบิ่งดู คนเฮาเอาหยังเฮ็ดสมอง คิดเอาแต่เจ้าของได้ฝ่ายเดียว ผู้อื่นเสียหายนี่บ่ได้คิดคำนึงเลย คันเฮาเว้าบัดซังเฮาพี่น้อง คนบ้านเดียวกันแต่ว่าเฮ็ดบ่ถูก คันเฮ็ดบ่ถูกนี่ ยายก็บ่มักคือกัน คนเฮ็ดบ่ถูกนี่ เฮ็ดอิหยังเฮ็ดบ่ถูก นี่เพิ่นมาล้มไว้บัดนี้ พวกที่มาตัด พวกที่มาล้มต้นไม้หั่น คนที่สิมาปลูกบักโมหั่น พอได้ยินยายเว้าน่ะ เขาเจ้าหนีเลย เขาเจ้าบ่กล้าเลย เขาเจ้าย้านคือกันแม่นบ่ล่ะ มาตัดต้นไม้ล้มต้นไม้ เขาเจ้าก็ย้านมีความผิดคือกัน เพิ่นยังสั่งการเด้ อันผู้เพิ่นนั่นมียศใหญ่นี่ ผู้ช่วยนี่ บ่ต้องย้าน ล้มไปเลย ล้มไปเลย เฮ็ดไปเลย เฮ็ดไปเลย พวกนั้นเลยว่า โอ้ย บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดแล้ว ซั่นบ่เฮ็ด เขาเจ้าบ่เฮ็ด เขาเจ้าบ่กล้าเฮ็ดแล้ว เขาเจ้าย้านเนาะพี่น้อง เฮาเซาอยู่แหม เอาอยู่ๆ สิมาเฮ็ดจั่งซี้ มันบ่ถูกต้องเด้เนาะพี่น้อง ยายก็บ่ได้ว่าอิหยัง ฮู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นจั่งซี้เด้พี่น้องเอ้ยนี่ เฮ็ดจั่งซี้นี่เฮ็ดถืกบ่ ให้มันสิ้นสุดการเช่าก่อนแหม เฮายังเช่าอยู่ เงินเฮาก็จ่ายไปแล้วเนี่ยพี่น้อง ผู้เมียเพิ่นน่ะเว้าเข้าใจอยู่ เว้าอ่อนอยู่ แต่ผัวน่ะโอ้ย เว้าแข็ง เว้าแข็ง แต่เช้ามานี่คือบ่เห็นออกมา สิเฮ็ดจั่งใดยายก็บ่ฮู้นำเพิ่นคือกันต่อไป เมียว่าเจ้าสิเอาเงินคืนบ่ว่าซั่น เอาเงินค่าเช่าคืนบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ย คันฮู้จั่งซี้ ยายก็สิบ่ได้ไปหว่านข้าวใส่นาเจ้าของเบิดดอก สิหว่านจัก 2 ไร่ อีก 2 ไร่เอาไว้ถ้าเลี้ยงงัวเนาะ อันนี้แหละ ยายเช่ามาแต่ปีกายเนาะ อยู่ๆ มาเฮ็ดจั่งซี้นะ พี่น้องเอ้ย ยายก็บ่คิดว่ามันสิเจอปัญหาจ่อๆ จั่งซี้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็ซ่าเถาะ แล้วแต่มันสิเป็นไป เขาสิมาคุยจั่งใด สิเอาจั่งใด คันคืนเงินให้ยาย ยายก็สิบ่ว่าเอาคืนมาก็สิ ยายก็สิเอาไปผูกไว้ในคอก หาเกี่ยวหญ้าหาเฟืองให้มันกิน คันเขาสิคืนเงินให้ยาย คันเขาบ่มาเว้าบ่มาคืนเขาเสย ยายก็สิเสยไปคือกัน แต่ว่ายายก็ย้านพี่น้องเอ้ย เฮาน่ะบ่ได้อยากสร้างศัตรูดอกพี่น้อง แต่ว่าคนน่ะเป็นหยังจั่งเป็นเฮ็ดจั่งซี้นะพี่น้อง คนเฮาน่ะย้านหลายเขาก็ข่มเด้อ ย้านคนหลายก็เขาก็ข่ม เก่งหลายคนก็ซังพี่น้อง แต่ส่ำนี้ก็มองหน้ากันบ่ติดแล้วกับเจ้าของ บ่แม่นเจ้าของที่ดอก เป็นแค่น้องเขยเขาเจ้า เจ้าของจริงๆ น่ะอยู่บ้านยาย อยู่บ้านเดียวกับยายนี่แหละ อันนี้ยายมาอยู่นำผัว อยู่บ้านผัว เขาเจ้าเป็นคนสังคมหมู่มาก เขาเจ้าเอาแต่กฎหมู่เด้อพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้เอากฎหมายเด้อ เดี๋ยวถ้าเจอกฎหมายแล้วสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใด ยายสิมาเว้าสู่ฟังอีกจ้ะ